สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้เสนอตอน
ความรู้สึกว่าทำไมต้องช่วยคน
มันเอาลงหน่อยไหม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในการช่วยคนทุกรอบ ผมก็จะเล่าให้ฟังแล้วกัน ก่อนจะเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวจะแนะนำก่อน <coughs> ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก หลายๆครั้ง หลายๆหน ที่มีคนน่ะ มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาเกิด แล้วเราเกิดเพื่ออะไร มันมีคำถามในใจทุกครั้งนะ ในการเกิดแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีคำถามในใจตลอด ทำไมเราต้องมาเกิดด้วย แล้วทำไมเราต้องเกิดมาช่วยคน มันมีความรู้สึกว่าสงสารคน มี มีตอนเด็กๆมีความรู้สึกครั้งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งแกกินอ้อย แต่แกแก่มากแล้วอะ ผมมองมาแล้ว ผมมองตอนเขากินอ้อย เขารู้สึกว่าเขาอร่อย ในใจมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ไม่อยากให้อ้อยนั้นหมดเลย มันแปลกนะ มันแปลก มันแปลก เอาล่ะ เดี๋ยวจะไล่คาถาก่อนบูชาองค์เทพ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายา อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายา ปะทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทา นามาอาอุเมกะโม ปิโย
ปิโยเทวมนุสสานังปิโย
ปิโย
พรหมานมุตตมัง
ปิ
ปิโย
โย
นาคาสุปันนานังเป
เป เนน
เนน ทาริยัง นามามิหัง
นามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวะวันทานัง
โอม
สุขิตามหาราโภ เทติยามปีนะโมสักกะเทวะวันทานัง สุขิตามหาราโภ ตาติยามปีนะโมสักกะเทวะวันทานัง สุขิตามหาราโภ
กำหนดจิตเอาค่ะเพราะเสียงไม่ถึงนะคะ
อืม ท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปลูกยกคีย์สูงครับไต่ไม่ถึงค่ะ
ผู้เป็นประธาน
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มาฟังเรื่อง
ทำไม
ความรู้สึกว่าต้องช่วยคน
อืมทำไม
เกิดขึ้นเพราะอะไร
เกิดขึ้นเพราะอะไรมันเป็นเขาเรียกว่าสัญญา สัญญาในอดีต ที่เคยเกิดขึ้นโดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานแห่งสัญญานั้น
อะไรอ่ะ
ท่านอาจารย์โอ
อะไรอ่ะท็อป
คือ การที่คนเราจะมาเป็นคนทรงหนึ่งนะแล้วคนเราจะช่วยคนได้เนี่ยมันจำเป็นมากอืม ที่คนเราเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าสร้างบารมีมาในแนวนั้นโดยตรงนะเพราะหลายครั้งหลายหน ที่คนเรามีความรู้สึกว่าทำไมฉันถึงอยากช่วยคนทำไมฉันถึงอยากให้คนพ้นทุกข์มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเห็นคนกินอ้อย
อืม
ตอนเด็กๆอะนะแล้วลุงแกกินมันดูน่าอร่อยมากมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งไม่อยากให้อ้อยนั้นหมดไปเลย
โอ้นึกว่าลุงคนหนึ่งแก่แล้วใช่ไหมกินอ้อยแล้วเดี๋ยว
เออ
มันจะเหนียวเกินไปฟันจะไม่ดีอะไรอย่างงี้แก่แล้ว
อืม มันรู้สึกไม่ไม่ไม่อยากให้หมดไปเลยไม่อยากให้เขาแบบว่าต้องแบบว่าของกินหมดไปมันเหมือนแบบมันจะเกิดทุกข์อะไรเงี้ย
อ้าว ปาล์มปาล์มมามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับทุกท่านในรายการของเราในรอบนี้
อ่าแล้วยังไงคะอ้อย
แล้วมีความรู้สึกว่าตอนที่เห็นพระเนี่ยหรือเห็นเห็นเห็นพวกสัปเหร่อนะ
อืม
เข็นเข็นศพเข้าเมรุ นะมันมีความรู้สึกว่า
เกี่ยวอะไรกับลุงไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะ
คือเห็น เห็นเข็นศพเข้าเมรุมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง
อืมแก่
ทำไมคนเราต้องตายแล้วทำไมคนเราต้องก่อนตายต้องต้องร้องเออ
ตาย เจ็บ อืม
มันมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วมี
เกิดแก่เจ็บตาย
เออนั่นแหละครบเลยแล้วมีวันหนึ่งมันมันนั่งนั่งอยู่เงี้ยมันรู้สึกว่า
อ้าว
เรามาเกิดทำไมเนาะ
แล้วแล้ว แล้วทำไม่ได้เรียนพุทธศาสนาเหรอเกิดแก่เจ็บตาย
รู้ เรียนเรียนพุทธศาสนาแต่ตอนนั้นคือเรายังไม่เข้าใจถึงแก่นนะเพราะเราเราเราเห็นแต่ผิวเผินแล้วเราไม่เคยสังเกต
อืม อืม
มันมีอยู่วันหนึ่ง
อืม
เราเนี่ยไปพอไปบวชเป็นเณรเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ก็บอกกันสิบสาม
แล้วก็บอกให้ทุกคนรู้
คือนั่งมองมันมองอะมันมองมองเห็นเสร็จแล้วมันรู้สึกว่า
อืมอืม
ก็มีความรู้สึกค้นหาว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ตาย
อืมอืมอืม
มันมีความรู้สึกอย่างนี้นะไม่อยากตายแล้วเบื่อ
ต้องไปหนุมานไง
ไม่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 ใช่คือการไม่ตายในที่นี้คือเราตามหาสิ่งที่เรียกว่านิพพานซึ่งมันสูงมาก
อาจารย์โอ้ล้อเล่นนะอ่าไม่ขัดแล้วค่ะ
และ มันมันสูงมากแล้วก็ละเอียดมากมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
ก็จะถามพระอาจารย์พระอาจารย์
ค่ะค่ะ
มีที่ไหนมั่งที่ไม่ตาย พระอาจารย์บอกว่ามีพระนิพพานของพระพุทธเจ้าที่ไม่ตาย
ค่ะ
เรายังนั่งคิดๆอยู่ตรงนั้นนะพระนิพพานมันหน้าตาเป็นยังไงวะมันสงสัย
อือหือ
แล้วอยู่ดีๆก็มีพระอาจารย์องค์หนึ่งอ่ะที่อยู่ใน ที่แกสอนกรรมฐานผมอ่ะแกยกเอามีอยู่คืนหนึ่งแกแกเย็นวันนั้นนะแกไปไหนมาไม่รู้แกยกเอาพระวิพระวิสุทธิเทพมาตอนแรกว่า หลวงพ่อหลวงพ่อเทวดาองค์นี้ทำไมใสทั้งตัวเลย แล้วทำไมสวยมาก เขาบอกว่าเทวดาองค์นี้ชื่อว่าพระวิสุทธิเทพท่านอยู่ในนิพพานบอกงี้
อ๋อคือท่านได้มาจากวัดท่าทรงเหรอ
เราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กไง
ไม่ใช่ไอ้ที่เหมือนกันบ้านที่ของที่หัวนอนโอ้อะ
แล้ว เหมือนกันเหมือนเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
อืม
แล้วก็เราก็มีความสงสัยว่าหลวงพ่อ คนที่ไปอยู่ในนิพพานเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้บอกใช่เป็นอย่างนี้แทบทุกคนเลยบอกงี้ เรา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 ก็เลยมีความสงสัยว่าทำไมเราอยากจะช่วยคนนะอ่าเราภาวนาตัวอะไรไว้
อืม
จนพระอาจารย์บอกว่าหนูเองอ่ะมีท่านท้าวมหาพรหมอ่ะมาตามนะบอกงี้ผมก็คิดในใจว่า เออแล้วจะให้ผมไปทำอะไร คิดกำหนดจิตนะว่า ท่านบอกว่าเองเกิดมาเพื่อจะมาช่วยพวกร่างทรง ช่วยพวกคนมีองค์ทำให้คนมีองค์เขามีจุดยืนมีที่ไปมีหลักและชี้ให้เขาไป ก็ ตอนนั้นคิดในใจ ทำไมเราต้องไปช่วยคนแบบนี้ทำไมเราต้องไปช่วยคนจำพวกนี้ เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่ง บอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยใครจะช่วย มันเลยมีคำถามขึ้นในใจว่าเราจะไปช่วยเขายังไงวะ
อืม อืม
นะตอนนั้นน่ะนะแล้วมีคำถามอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่อยากไม่สบายแล้วไม่อยากไม่ป่วยไม่อยากป่วยแล้วอะเพราะมันมีความรู้สึกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท้องเสีย
อืม
ท้องเสียจนหมดแรงอะกลางโถส้วมมันรู้สึกขึ้นมาเลย
อืม อืม
ไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้วอะมันรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆเออเราเราเราเกิดมาทำอะไรเนี่ยทำไมเรา
อืม ตอนตอนนั้นอาจารย์ท็อปผอมๆหรืออ้วน
ผอม คือมันยังไม่อ้วนขนาดนี้หรอกก็ตอนนั้นก็นั่งนั่งคิดคิดอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมมันต้องมีทุกข์ทำไมต้องเป็นอย่างงู้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ๆตอน ตอนบวชเณรถ่ายรูปไว้ไหม
ไม่มีแล้วแหละรูปมันไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนหรือยังไงไม่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้ไม่ได้เก็บไว้นานแล้วแล้วก็มานั่งคิดคิดอยู่ในใจว่า
อืม อืม
ทำไมเราต้องลำบากงี้ว่าอะไรเงี้ยแบบคิดในใจนะ
อืม
แล้ว ตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจว่า
อ่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับช่วยคนยังไงล่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเด็ก
อ่าเล่าไปก่อนอ่ะ
คือพอความสงสัยเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเสร็จใช่ป่ะ แล้วเขาก็ลูบหัวผมแล้วพูดขึ้นมาไอ้หนูเองต้องเป็นอาจารย์เองต้องไปช่วยคนผมบอกแล้วจะไปทำยังไงบอกงี้บอกว่าคนน่ะไอสิ่งที่เขาเห็นน่ะเขาเห็นแต่ภายนอกแต่เองอะเห็นภายใน ผมบอกว่าภายในคืออะไรพระอาจารย์พระอาจารย์คือภายในคือองค์เทพเองเห็นอย่างนั้นแกพูดอย่างนี้แกถูกสรรสร้างขึ้นมาเพื่อมาช่วยคนมีองค์อีกทีนึง ตอนนั้นผมนั่งคิดในใจ แล้วเราจะไปช่วยเขายังไงแล้วเขาจะมีตัวตนให้เราช่วยไหม เพราะว่าไองานแบบเนี้ยผมเห็นมาเยอะ เห็นมาเยอะในตอนนั้นเราคิดว่าเราคิดว่าเราคิดกว้าง
อาจารย์โอ้มั่นใจว่าท็อปทำได้ค่ะ
คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนนั้นคิดว่าเราคิดกว้างเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง
อืม
จนมาถึงวันหนึ่ง ต้องมามาคือมาดูดวงตอนแรกเริ่มจากการดูดวงก่อนดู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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เห็นอาจารย์ท็อปบอกว่าอาจารย์ท็อปไปรับขันมาแล้วเริ่มจากการลงทรง
ๆใช่เริ่มเริ่มเริ่มลงทรงก่อน
แต่ว่าไม่มีใครมาเลยจนต้องมาขอว่าเป็นหมอดูใช่ไหม
หมอดูเป็นหมอดูก่อน
อ้าวเหรอ
<coughs> เป็นหมอดูพอเป็นหมอดูคนถึงจะรู้จักเพราะหมอดูมันมันมันเข้ากับคนทั่วไปง่ายกว่า
อืม อ๋อ ใช่ใช่
แล้วมันเหมือนกับว่าพอเราเป็นหมอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันรู้สึกว่ามันตันมันตันนี่หมายถึงว่าคนเนี่ยไปดูหมอดูหมอดูหมอหมอที่ไหนก็มีหมอดูเยอะแยะไปหมดแต่คนตรวจองค์ตรวจเทพมีจำนวนน้อยมากจำนวนน้อยในที่นี้คือเขาเหมือนกับว่าถูกสร้าง
ญาณสัมผัสอะนะ
อืมอืมถูกสร้างมาน้อยกว่าจำนวนของคนที่ดูดวงเพราะคนดูดวงเนี่ยมันมีเกลื่อนเลยอ่ะมันมียังไงทุกศาสตร์มันมีหมดมีมีมันมีศาสตร์ในการดูหมด
โอ้ คนดูดวงเยอะมากค่ะคืองงมากว่าทำไมแบบคนดูได้เยอะแยะไปหมดเลยเมื่อเมื่อตอนวัยเราอะวัยเราเป็นเด็กๆอะเราแบบกว่าจะดูได้นะยากลำบากต้องไปเรียนก่อนถึงจะดูได้
อืม เออ
แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้เขาศึกษากันเองแล้วเขาเก่งกันมากเลยเขาดูดวงกันได้เป็น
อืม
เออมีหมอดูผุดกันมากมายค่ะวัยรุ่นก็มี
แต่
สาวๆสวยๆแบบเออเรายุคยุคก่อนเราอาจจะเคยเห็นแบบหมอดูที่เราในอุดมการณ์ของเราเขาเรียกอะไรนะอุดมคติ จะต้องเป็นแบบหมอดูใส่แว่นหนาๆ
อายุมากๆแล้ว
ผมแบบแป้ๆเรียบแป้อะไรแบบเรียบร้อยนั่งแบบใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็นั่งถือถืออะไรนะเขาเรียกแว่นขยายอะไรเงี้ย
เออเออเอออืม
ใช่ไหม เออมีห้อยป๊อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีเอ่อกระเป๋าอะไรเงี้ยมาปูเสื่อที่แบบอะไรนะเอ่อสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ยใต้ต้นมะขามอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วเสร็จนี้สนามหลวงทำกันไม่ได้แล้วและอีกอย่างหนึ่ง
อืม มาแบบยุคนี้นะแบบออนไลน์แล้วแบบโหมีรูปสวยๆแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆเยอะแยะเลยอ่ะเขาดันกันนะคะตามเว็บตามอะไรก็มี
แต่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผม
ออนไลน์
สุดท้ายแล้วผมผมผมก็เจอตัวเองตรงที่ว่า
ตรวจองค์ตรวจเทพใช่ไหม
มันต้องตรวจองค์ตรวจเทพคือมันเหมือนกับว่าคนที่มาหาผมส่วนใหญ่นะคือเขาต้องการตรวจตรวจเพื่อให้รู้ว่าในตัวเขามีอะไรกันแน่อันนี้เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าเพราะว่าถ้าถ้าเรารู้ไม่จริงเนี่ยมันจะตรวจยากแล้วพอตรวจยากเสร็จเขาจะไม่บางบางทีก็ยอมรับบ้างไม่ยอมรับบ้างบางคนก็มาเพราะความอยากรู้บ้างมันมีสารพัดอะนะจะมาแต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้ช่วยคนช่วยอะไรเงี้ยช่วยไขไขปัญหาให้เขาว่าเขาเนี่ยมีองค์อะไรมียังไงมีแบบไหนแล้วสามารถที่จะยอมรับได้ไหมที่จะเป็นหรือยอมรับได้ไหมที่ว่าจะสามารถที่จะช่วยคนได้อันนั้นคือหัวใจหลักเพราะถ้าเราสามารถทำให้เขาช่วยคนได้ก็เท่ากับเราสร้างหนึ่งคนที่จะไปช่วยคนในอนาคตได้อีกหลายๆคน
อืม
เป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าถ้าใครก็ตามที่ยอมรับขันรับอะไรเสร็จมันไม่ใช่รับขันแล้วจะจบอย่างเดียวนะมันไปลำบากนะลำบากนี่คือว่ามันจะต้องไปแก้ทางให้คนอื่นเขาอีกหลายอย่างเลยกว่าจะจบกว่าจะสิ้นอันนี้ยากมาก
คือดูดวงอ่ะดูดวงช่วยเหลือคนอ่ะโอเคแต่ว่ามัน
เออ
มันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นคนที่แบบว่ามีวิชาการจริง มีญาณสัมผัสจริง แล้วก็มีใจอยากจะช่วยเหลือคนจริงๆนะคะถ้าคนเป็นหมอดูเนี่ย อืม
แต่คนตรวจองค์ตรวจเทพอะ หายากกว่า ถามว่าทำไมหายากกว่า เพราะหนึ่งคนที่จะรู้เรื่ององค์เทพมีน้อยสอง ลักษณะของการตรวจอะ มัน มันต้องเข้าให้ถึง อันนี้เรื่องจริงนะ ต้องคือต้องมองเข้าไปแล้วรู้ถึงในจิตใจเขาอะว่า
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นเสร็จแล้วมันเหมือนกับว่าแล้วถึงแล้วเราจะต้องทำนายทายทักและพยากรณ์องค์เทพไปได้ตามจริงที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดถ้าไม่บำเพ็ญเพียรภาวนาความเป็นทิพย์จะไม่เกิด อันนี้พูดตรงๆนะ
ต้องถึงขนาดว่ารู้เลยว่าเนี่ย มองหน้าเขาแล้วนะอาจารย์เขาก็เห็นเลยว่าเป็นองค์อะไรซ้อนมาจากหน้าเขาว่าแบบองค์ท่านก็จะโผล่ขึ้นมา ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ปรากฏขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
อืม
นะก็มากันได้นะครับนะตอนนี้ก็เราที่มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าทำไมมันถึงอยากช่วยคน
ช่วยคน
มันเพราะว่าบางคนบางกลุ่มอ่ะที่จะตรวจเอ่อที่จะตรวจให้คนอ่ะมันสิ่งที่ยากมาก
สิบสาม
แล้วไม่ใช่ว่าจะมีทั่วไปนะการตรวจองค์ตรวจเทพมันน้อยมากแล้วจะพูดให้เขาฟังเขาก็บางคนเขาก็ไม่เข้าใจบางคนเนี่ยพอเราตรวจองค์เทพพอรู้องค์เทพเสร็จหายไปเลยก็มีแต่บางคนอ่ะที่รู้เสร็จแล้วอ่ะพร้อมใจที่จะรับก็มีเยอะแยะ อันนี้เรื่องจริงนะ
เขาอยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆอะเขาก็ต้องรับขัน
อืม
เคราะห์อะไรที่จะมาในอนาคตอะถ้ามันบรรเทาได้ให้เทพท่านช่วยนะคะ อยู่กับตัวเราก็คือต้องรับขันท่าน
ติด ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะ
และผมครับตามนี้ครับ คืออยากจะบอกไว้อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นคนมีองค์แล้วอ่ะ
ค่ะ
ถ้าจะให้ดีก็คือต้องช่วยคนได้
ก่อนจะช่วยคนได้ต้องรับขันก่อน รับท่านมาบูชาก่อน แล้วก็ต่อบารมีท่านโดยการช่วยเหลือคน
ใช่ นั่นน่ะสำคัญที่สุดเพราะบางคนเนี่ยจะรับขันอย่างเดียวอยากให้คนนับถือแต่ใครจะนับถือนะครับมีเยอะนะ
รับขันมาแล้วไม่ยอมช่วยคน แต่อยากให้คนมากราบไหว้ก็ไม่มี
อืม ไม่มีวิชาการอ่ะ
ไม่มีแบบนั้นก็
อืม
ไม่ได้นะคะ
อืม
และส่วนส่วนใหญ่สมมติถ้าเกิดกลัวเรื่องการรับขันนะแล้วอยากช่วยคนอันนี้ก็ยากเหมือนกัน
อืม
เหมือนแบบยังไม่มีครูแล้วไปดูดวงเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ
อ่ะไป
ครูที่สำคัญก็คือองค์เทพในตัวที่องค์เทพที่เป็นเทวดาประจำตัวของเราค่ะ
สำคัญสุดครูที่เป็นมนุษย์จะต้องแนะนำให้ได้เต็มที่
อืม ใช่ ครูมนุษย์ก็สำคัญนะคะ อาจารย์ที่แบบแนะนำเสร็จไปทางไหนต่างๆเนี่ยเราบางทีเนี่ยเราไม่สามารถช่วยที่จะสื่อสารกับองค์เทพของเราได้เนี่ยอาจจะต้องให้ครูบาอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์ท็อปที่มีญาณสัมผัสนะคะช่วยสื่อให้ อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อ่ะเอาละครับไปแล้วครับสวัสดีครับ